ไปแล้วว่านี่ขันฝานะไปดิ ไปดิเอา
อุ้ย อุ้ย โอ้ย ครับก็ถึงหมายแล้วนะครับตอนนี้ เก้าโมงตรง ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้พบกับผมนะครับนันโหนกนะครับอยู่ในช่องเหยื่อเบาฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ก็มาออกหมายเช่นเคยนะครับ อ่าเป็นหมายบ่อนะครับ บ่อธรรมชาติครับบ่อน้ำท่วมครับรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวคุยกันที่หลังนะ เดี๋ยววันนี้ผสมเหยื่อครับลำตีนแตก นี่ครับ คนผสมเหยื่อรูปหล่อมากเลยครับ ก็เหยื่อที่ใช้เราเออก็จะมีลำแล้วก็หัวเชื้อ หัวเชื้อเหยื่อเบา เป็นทุดปลาเก็ตนะครับ ผมแล้วก็น้ำผมผม นี่ครับ ไม่พูดลำทำเพลงนะครับวันนี้ กะว่าจะมาเอาปลาสักหน่อย พอดีได้มาอ่อยไว้แล้วครับห้าเที่ยวนะครับ ได้ไปเที่ยวละตัวสองตัวนะครับวันนี้กะ มาบูมเต็มที่เลยครับ เดี๋ยวดูนะครับวันนี้จะแห้วหรือจะห้าบ ก็เป็นปลาที่น้ำท่วมเข้ามานะครับอาศัยอยู่ในบ่อนี้นะครับ ประมาณว่าขออนุญาตเจ้าของมาแล้วนะครับ เจ้าของบอกว่าตกตามสบายครับ นี่ครับดู เหยื่อของเราก็ไม่มีอะไรมากมายครับ สมาชิกเราอยู่นู่นอีกคนครับนู่นซุ่มอยู่ครับหน้าร้านครับยกมือครับโอเค โอเคครับ เอามือปราบอ่าเขาเรียกอะไรบาเก็ตมาด้วยนะครับหน้าร้าน ก็วันนี้มาสามนายนะครับ เดี๋ยวรู้นะครับว่า จะมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้ชมมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตีเบ็ดตะกร้อตายนะครับ ใช้เบ็ดสองตัวนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ต้องผิวหน่อยนะครับสำหรับงานนี้ เดี๋ยวติดตามรับชม ดูนะสุตีเหยื่อครับ ทุนลอยลายประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมครับ น้ำค่อนข้างลึกหน่อยนะครับ ตีไกลแล้วครับโอเค เดี๋ยวเราลุ้นครับ ปากครับ คาถาอะไร มุบมิบมุบมิบมุบมิบ หรือบ่นเมียก็ไม่
คาถาเรียกปลา
อ๋อเรียกปลาครับ เผยสูตรลับกาคาถาเรียกปลาได้ไหมครับ ไม่ได้ ต้องมีค่าค่าครูนะครับใครจะเรียนวิชา
ค่าครูค่าครู
เรียกปลาครับมาติดต่อทางร้านได้ เดี๋ยวดูนะครับว่าคาถาเขาแรงขนาดไหน ก็วันนี้เดี๋ยวดูนะครับลำที่แตกกับหัวเชื้อแตกจะทำงานหรือไม่ กดติดตามที่ เรียก ง้างหน้าดูครับไปแล้วครับโอ้โห สุดแรงเหวี่ยงนะครับ โอเคครับรอลุ้นครับ ผลงานของนลันลินซิง โอเค
ถูกมันโทรแจ้งหาผมตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้ว เราเอ๊ะไม่ใช่แล้ว กระถูกมันโทรแล้ว ถูกว่ะ กระถูกมันโทรหาตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนวันที่ส่งได้ไหมพี่ เดี๋ยวพี่ไปเอาไปห้าคนละครึ่งกับผม
ไม่ได้กูจะยกไปล่อหน้ากูเข้าอะไร
พี่เอาไปคนละครึ่งกับผม หลายตั้งเลยนะ สองตัวอีกสี่สิบ
ไปแล้วดิไปดิไปดิไปไปแล้วว่าแล้วนี่ขันฟ้านะไปดิ ไปดิเอาเลย เอาเลยครับ
ไม่อยู่
มา ไอโดเปล่าวะ
ฮะ
เฮ้ยไม่แท้จังเราอยู่
พ่ออยู่มานี่
มาพานกูแล้วนี่ มาสู้ มาสู้มานี่ดิพานหมดแล้วถือดิ
เอามาตั้งไว้นี่มาตั้งนี่
ใครพูดว่าอะไรอ่ะ ป๋าไม่กิน
ดูซ้ายครับดูซ้าย
ใช่ครับเหยื่อ
พอได้พอได้ครับ สามโล
เกี่ยวล่าง ฟัง
ประคองนะครับตัวแรกครับ เอาละสวย ขอสโลแกนหน่อยครับ
ลำตีนแตกแดกปากมัน ครับหลังจากอ่อยไปสัก ห้าหกเม็ดนะครับปลาก็ ชาร์จแล้วนะครับแต้มแรกมาแล้วนะครับไซส์ประมาณสามโล โอเคนะครับเดี๋ยวรอลุ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ สิบโมง สิบโมงกว่าๆแล้ว ก็เป็นเหยื่อชุดที่สาม เป็นงานทุ่นลอยนะครับ ก็ไล่มาเหลือเหลือประมาณ ศอกกว่าๆครับ ตอนแรกก็ตี ไหลลึกหน่อย ประมาณหนึ่งเมตร ตอนนี้ไล่ขึ้นมาตื้นหน่อยกินเลยครับเม็ดแรก โอเคครับเดี๋ยวไปติดตามชม ขันแน่ปะ หน้าดินไหม
วัดนี่
เอาอีกแล้วครับ
วัดเลย
หน้าดินครับเอาแล้วหน้าดิน เอา หน้าดิน อยู่ปะครับ อืม
ไม่กินไม่ตักอ่ะบอกปลาไม่กิน
เอาครับแต้มที่สองมาแล้วครับ ปลาอะไร ปลาอะไร ตะโกกครับ
โอ้ไอ้ซ่า
โอ้ยจะได้เรื่องนะครับตะโกกตัวใหญ่ครับ โอเคครับ
ลำตินแตกแดกปากมัน
โอเคครับ
กินทุกป่า
โอ้ยตะโกกไอ้สวยได้เรื่อง
ดูทุ่นทุ่นบานเลย
ครับกินข้าวเที่ยงกันนะครับวันนี้โอ้โหตักกะเพราครับ นี่หอม
เอาจานป่ะ
ไม่เอา
โอเคครับวันนี้
ไม่เอาพี่เอาเลย
พักเที่ยงครับรอปลาด้วยนะครับ ข้าวทานข้าวทานข้าวเที่ยงครับ ก็ได้เวลาครับทานข้าวเที่ยง ได้ไปหนึ่งแต้มตะโกกหนึ่งตัว ทานข้าวครับ เมียน้อยทำให้ครับวันนี้ กับข้าวอย่าบอกใครนะครับ พอกินได้ครับ นารันวันนี้เป็นไงครับ
สุดยอดเดี๋ยวรู้เรื่องครับช่วงบ่าย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเก็บแรงกันครับ เอ้ยเร็ว ออกครับออก เอาแล้วครับ ปั๊บ อืมตัวเมื่อกี้หลุดตัวนี้ต้องเอาให้ได้นะครับนสุ น่าจะได้นะครับ ลากยาวๆนะครับตัวนี้ แต้มที่สามนะครับสำหรับวันนี้ที่กินนะครับแต่ได้แค่สองนะครับหลุดไปหนึ่ง ตัวนี้น่าจะไม่พลาดนะครับน่าจะตายนะครับ นรันเป็นคนเยอะไอ้คนช้อนครับ หลังจากที่เขาไปขี้มาแล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> สองรอบ
สองรอบด้วย
เฮ้ยยัง
เลยนะครับ โอเคครับยี่สกไซส์สวยครับ สองสามโลมี คอนเซ็ปต์ที่สุดนะครับ คอนเซ็ปต์นะครับ
อือฮึ
โอเคครับลำตินแตกแดกปักมัน อืม อ่ะแกะครับ ยาวครับตัวนี้ น่าดินป่ะ ทุน
ทุน
ทุน ตีไปไกลลิฟต์ นารันทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นครับเดี๋ยวรอมือช้อนแป๊บ มือช้อน โอเคนะครับ ป้าทำงานแล้วนะครับ มาสุเป็นผู้ช้อนโอเค
ตัวนี้พอได้นะครับ ตัวนี้พอได้
ไม่ใช่เลยครับตัวใหญ่
ลำติดแดกแดกปากมันครับ
โอเครู้เรื่องมาแล้วครับนารันโอ้โห
ไซส์ ตัวนี้ไซส์สวย
ตัวนี้สงสัยเขาจะไปให้เมียน้อยแน่เลย ใช่ไหมครับ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วครับตอนนี้ก็เวลาสามโมงแล้ว สามแต้ม ยังไม่คืบหน้าเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะใครเป็นเพราะนั้นหลานคนนี้เปล่าอยู่ไปขี้มาแล้วครับสองรอบที่สอง ปลาเบ็ดขี้ครับ อายเลยครับก็ซุ่มดูอยู่ครับว่ามันเป็นยังไงกัน มันอายเราหรือเปล่า
อุตส่าห์แอบอยู่ในพุ่มไม้เลย
อ่าอุตส่าห์แอบในอยู่ในพุ่มไม้แล้วเนี่ย
จะมาอายเหี้ยอะไรหรือต้องให้กูไปนั่งตากแดดถึงจะกินไอ้เหี้ย
อืม เพราะว่าอากาศมันร้อนมากเลยครับวันนี้ ก็เดี๋ยวดูครับ มีเวลาสักวันเดียวนะครับ ห้าหกโมงแล้วก็น่าจะพอ ที่แน่ๆตอนนี้สามแต้ม โอเคตามต่อ ครับครับนารัน กินหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับอือหือวัดตรงเดช ใช่ป่าปะครับ
เฮ้ยไปไหน
ทำไมคุณหมุนไวจัง
เฮ้ยไปไหนแล้ว
อ้าว
มานี่แล้วไอ้เหี้ย
ออกมาใกล้ๆเหรอครับอือหือ เอาแล้วครับ โอ้โห มาป่าทำงานครับ ป่าตัวนี้กิน
ไซดีตัวนี้
ใส่ดีนะครับ
ไซดีตัวนี้ตัวนี้ไซดีไปนู่นแล้วนู่น
โอเคนะ ไปนู่นแล้วนะอ่าโอเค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 
นู่นมึงดูมึงดูดิ
โอ้โหโอ้โหออกสายครับเดินมาสิเดินมา
มึงดูมันออกมานู่นเห็นป่ะ
สวายป่ะ
เฮ้ยสวายปะวะเฮ้ย
ข้ามยอดไผ่ไปนู่นเลย
ออกแรงยังวะ
เบ็ดเล็ก
สวายใหญ่นะ
เบ็ดเล็กด้วย
ถ้าถ้าสวายสวายใหญ่นะ
เฮ้ย
ไปปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อนปล่อย
เฮ้ย
ใหญ่เลยเนี่ย
มันก่อน ปล่อยมันก่อน
ไปใหญ่วะไปใหญ่วะเฮ้ย
ปล่อยมันก่อนไปข้ามไปนู่นเลย
ใหญ่จริงตัวนี้ใหญ่
ดูหน้าตาดูหน้าตา
ตัวนี้ใหญ่จริง
เขาเริ่มตื่นเต้นเลยครับ
เฮ้ยเข้าตอแล้ว
เฮ้ยจะปล่อยปล่อยมันตีปล่อยมันปล่อยมัน
เข้าตอเราดิ
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
นู่นน่ะ
เออไม่ต้องกลัว ไปทางนู้นเล่นได้เลยไปทางนู้นนู่น
แล้วมันจะเอาขึ้นไปได้ไง โอ้โห
ลูกลูก
รอดรอดรอด
รอดไม่ได้
วุ่นวายแล้วครับนี่ ตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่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  ดูนะครับว่าปลาอะไรโอ้โห สวายจริงๆครับสิบนี้สิบนี้ โอ้ยวันนี้ โอ้โหของแท้ครับของแท้ โอ้ยใหญ่จริงครับโอ้ย เอาแล้วนะหลันได้เรื่อง คนนี้นะครับออกงานทีไรครับไม่มีพลาดครับ
ตัวนี้ขึ้นมามีดฟันเลยเกี่ยวเอ็นผมมานะ
ตามด้วยนะครับ
โอ้ย
สิบโลต้องมีนะครับ รู้สึกว่า ดู เบ็ดเบอร์แปดเบอร์สิบครับ โอ้ยเต็มสวกครับ
บอกแล้ว
โอ้ยของแท้ โอ้ย
โอ้ยเนี่ย
โอ้ย โอ้โห
โอ้โหตัวนี้สุดครับ ลำตีนแตกแดกปากมันครับ
โอ้ยลำตีนแตกนะครับโอ้ยเอาแล้ว รู้เรื่องกระเบื้องแตก
บอกแล้วมันมีเป็น
โอ้โห สิบโลมีแน่ครับตัวนี้เกินน่าจะเกินครับโอ้โหเต็มตุกเลยครับโอ้โห
เจ็ดบวกว่ะ เข้ามุมเนี่ยเบ็ดตัวนิดเดียว
ตัวนิดเดียวนะครับ
เนี่ย
โอเค ผลงาน รู้เรื่อง กับก็หลังจากได้สวายไปตัวหนึ่งก็นั่งยิ้มแล้วครับนั่นแหละครับคุณมีความรู้สึกยังไงครับ
ฮะผ่อนคลายครับตอนนี้
ผ่อนคลายนะครับวันนี้ชิวๆแล้วครับ
รอลุ้น รอลุ้นพวกอย่างเดียว
อ๋อนี่มีคนข้างๆอยู่คนนึงครับยังไม่ปลดล็อกเลย เอายังไงก็เขาดีนะครับ เขาเป็นคนนำมาด้วยนะครับ
คนนำพามา
คนนำพามาครั้งหน้าเราคงไม่ได้มาแล้วนะครับเนี่ย
ทางหน้าไม่พาเรามา
ข้างหน้าไม่เอามาด้วยแล้ว
ครั้งหน้าคงไม่เอามาแล้วครับนั่นแหละเรื่องของใหญ่ไปแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็สนุกดีนะครับ ถือว่าเป็นหมายที่ อ่า ได้เรื่องครับได้เรื่อง
นานๆออกมาดีหนึ่งมารวม
อ่านานๆนานๆเขาจะได้ออกสักทีนะครับเราก็เห็นใจครับเราก็เลยปล่อยให้เขาเกิดหน่อยครับวันนี้
ยอมให้วัน
นี่ ยอมให้เขาวันหนึ่งครับผมจริงแล้ว
เขาจะได้เอาปลาฝากแม่มงแม่ไม้ได้
อ่า
เอาอีก
หน่อย
ครับอ๋อ
แล้วเรามันอย่างนี้
ก็เด็กเขาเยอะครับนานๆจะได้ออกมาสักทีครับเรื่องราวมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ
เมียวรอกัน
อ่าครับก็เดี๋ยวรอลุ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับทริปนี้ เป็นทริปแค่วันเดียวนะครับ ถือว่าโอเคครับได้ปลามาสมควรครับนี่ครับ
เทส เทสเหยื่อเทสหัวเชื้อ
นี่ครับ ถือว่าลำกับเหยื่อของเราใช้ได้นะครับ สวายข้างไว้นี่ครับใหญ่
ว่าใหญ่
มีปลาขึ้นอีกแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวรออีกสัก สองสามชั่วโมงครับ น่าจะรู้เรื่องครับ โอเคครับ
แล้วลูกออกแล้วออกแล้ว
เอาเลย ใช่ป่ะ เออตุ้นเลย ใช่ป่ะ
เหมือนสว่ายอ่ะ ใช่
สวาย
ไปแล้ว
ฮะ
ไปหรือวิ่งมาวะออกมา
สวายน้อย
มาแล้วพี่นกพี่นก
สวายน้อย
สู้ไม่น้อยมาอีกแล้วครับ
มาอีกแล้วครับ
ลำตีนแตกแดกปักมัน
นี่
อิสคือ ใช่ป่ะ
สวาย วาย
ไปแล้วครับนักสู้ เผลอแป๊บเดียวนะครับ ตกใจเลยครับ มาช้าหน่อยแต่มานะครับ นะสุครับ
ฮะ
ฮะไหน
ป้าอะไร
ไหนมา อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ยี่สกครับยี่สกไซส์แวนอ๋อไซส์โลสองโลครับ อืมเอาแล้วครับมาแล้วครับ นัสุผลงานนัสุนะครับ มาอีกแล้วตัวที่สี่สำหรับวันนี้ครับลำเต็มแตก แดกปักมัน โอเค ครับสำหรับวันนี้ก็ผลงานของ ลำตีนแตกแล้วก็หัวเชื้อปะเก็ตนะครับ ก็ได้ไป หนึ่ง สองสามสี่ ยี่สกสี่ตัว เป็นจันหนึ่ง สวายสวายสองตัวครับ ไซส์ประมาณโลสองโล ส่วนไซส์น่าจะประมาณสิบ สิบ up นะครับ ครับก็เดี๋ยว เย็นแล้วครับเดี๋ยวเรากำลังเก็บข้าวของนะครับผมครับ บรรยากาศยามเย็นครับเดินทางกลับครับ ตกปลาก็ ไม่เท่าไหร่ครับนู่นแบกปลามาตรงนู้น นี่ครับ
เหนื่อยจนแป๊บ
แบกปลานะครับขึ้น อึ๊บอือหือโอเคครับวันนี้ รู้เรื่อง ขอฝากเมียน้อยเมียหลวงแม่ไม้อีกเยอะเลยครับโอเค ครับก็เดินทางกลับครับสำหรับทริปนี้ก็โอเคครับสนุกสนานนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นหมายแบบ อ่าก็ต้องขออนุญาตเขาเข้าไปนะครับอ่านสุนำมาครับอยู่อำเภอวิเศษชัยชาญนะครับ ก็เป็นหมายบ่อขุดหน้าดินนะครับ ปลาเข้ามาตามธรรมชาตินะครับ แต่ก็ต้องอ่าขออนุญาตนะครับเจ้าของครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ผลงานของลำเต็นแต่ก็ทำงานไป ประมาณกี่ตัวนะหกตัว ยี่สกหกตัวสวายสองตัวนะครับ ก็พอได้สนุกสนานนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นทริปสั้นๆนะครับ วันนี้
เหยื่อ
ก็ทริปเร่งด่วน
เหยื่อไม่เคยลงด้วย
อ่าเหยื่อยังไม่เคยลงมากมายนะครับ ก็เลย ก็พอเอาตัวรอดนะครับสำหรับวันนี้ครับ ครับก็สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับนี่น้าหลันเป็นไงครับวันนี้
เยี่ยมครับยอด
โอเคนะสุเป็นไงครับมันครับ
พอได้สนุก
พอได้สนุกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอฝากช่องเหยื่อเบาไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ